ตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากยึดอาวุธปืน 59 กระบอกพร้อมเครื่องกระสุน โดยให้ผู้ครอบครองนำเอกสารที่มาของปืนและใบอนุญาตไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ นายสมชาย ไตรทิพย์ชาติสกุลนายอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารนำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 11/84 ซอยหมู่บ้านในฝัน ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หลังได้รับแจ้งว่าบ้านหลังดังกล่าวมีอาวุธปืน จากการตรวจสอบมีชายหนึ่งคนอาศัยอยู่ในบ้าน และเมื่อตรวจพบอาวุธปืนขนาดต่างๆจำนวน 59 กระบอก แบ่งเป็นปืนพกสั้น 20 กระบอก และปืนยาว 39 กระบอกพร้อมเครื่องกระสุน ระหว่างตรวจค้นเจ้าของบ้านได้แจ้งว่าปืนทุกกระบอกมีใบอนุญาตและครอบครอง แต่เจ้าหน้าที่ได้ยึดอาวุธปืนทั้งหมดพร้อมกระสุนและอุปกรณ์อื่นๆ ไปตรวจสอบ ก่อนจะให้ทางเจ้าของนำเอกสารที่มาอาวุธปืนและใบอนุญาตการครอบครองไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าปฏิบัติการตรวจค้นดังกล่าวเป็นการทำตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดและอาวุธสงคราม รวมทั้งการจำหน่ายอาวุธปืนทางออนไลน์มีการตรวจสอบด้วย